มาถึงเรื่องราวสุดท้ายทีนี้ครับ เป็นเรื่องราวของการขยายประเด็น และก็ประเด็นเรื่องราวของประเทศสปป.ลาวนี้ดูเหมือนว่า ในคลิปวิดีโอของผมนะครับ มีคนตามเรื่องนี้เยอะมากครับ เป็นพิเศษแสดงว่า อาจจะเป็นทั้งชาวพี่น้องชาวลาว และก็ทางด้านพี่น้องชาวไทยด้วยนะครับ ให้ความสนใจในเรื่องนี้ อย่างต่อเนื่องครับ และก็ขณะเดียวกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าจับตา นะฮะ น่าจับตา เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เรื่องล่าสุดนี้จะเป็นเรื่องราวของการที่สปป.ลาวนะครับ ได้มีการใช้ รถไฟในการขนส่งสินค้าจากจีนสู่ลาวจากลาวสู่จีนนี่ครับ บอกว่าทำให้ ลดเวลาของการขนส่งได้มาก เดิมทีนั้นเคยจะมีการพึ่งพาท่าเรือของไทยนะครับ ในการขนส่งใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือน จากหนึ่งเดือนเหลือเพียงแค่วันสองวันครับ เกิดขึ้นได้อย่างไรครับ ทางด้าน Post Today ครับ ได้มีการนำเสนอเรื่องนี้ครับ อ่ะ เราไปดูกันนะครับ จากทางด้าน Post Today ครับ Post Today ใช้ข้อความพาดหัวไปฮะ บอกว่าไม่ต้องพึ่งท่าเรือไทยครับ รถไฟลาว-จีนถึงวันเดียวครับ ถ้าเผื่อขนส่งทางเรือนะครับ ต้องใช้เวลาเป็นหนึ่งเดือน ตอนนี้สบายแล้วตอนนี้ครับ โดยทางด้าน Post Today ของไทยเรานะครับ ได้มีการอ้างหนังสือพิมพ์ ประชาชนนะครับ ของสปป.ลาว รายงานว่าทางรถไฟลาว-จีนทำให้การขนส่งสินค้าจากลาวไปจีนใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งวัน จากเมื่อก่อนต้องใช้เวลาถึง สามสิบ วัน โดยผ่านทางท่าเรือของประเทศไทยครับ คนที่ให้ข้อมูลด้านนี้ฮะจากหนังสือพิมพ์ประชาชนลาวนี้ครับ ก็คือนายจันทรสิทธิไสย ประธานบริษัทเวียงจันทร์โลจิสติก ได้ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่านะครับ เมื่อก่อนนี้การขนส่งสินค้าจากประเทศลาวนะครับ ไปจีนนะครับ ต้องผ่านท่าเรือไทย ซึ่งจะไปถึงจีนต้องใช้เวลาประมาณ สามสิบ วัน แต่ปัจจุบันนี้ใช้รถไฟลาว-จีนครับ เดินทางจากเวียงจันทร์หนึ่งวันครับ ไปถึงคุนหมิงครับ มณฑลยูนนานของจีน ซึ่งก็เป็นปลายทางของรถไฟสายนี้นะครับ ใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งวันครับ นอกจากนี้การขนส่งสินค้าในอดีตมีเพียงแค่ขนส่งได้เพียงแค่หนึ่งรอบในหนึ่งเดือนครับ เดือนหนึ่งก็คือขนส่งได้เพียงแค่ครั้งเดียว แต่ว่าในอนาคตนะครับ รถไฟลาว-จีนจะช่วยให้การขนส่งได้ถึงสี่รอบต่อเดือน เดิมทีนี้คือหนึ่งเดือนต่อหนึ่งรอบ รอบหนึ่งใช้เวลาสามสิบวัน แต่ว่าต่อไปนี้หนึ่งเดือนขนส่งได้ถึงสี่รอบ รอบหนึ่งใช้เวลาเพียงแค่วันเดียวครับ และก็ไม่ต้องกังวลกับปริมาณของการขนส่งว่าจะไม่คุ้มทุน สามารถส่งปริมาณน้อยได้ โดยรวมเข้ากับสินค้าประเภทเดียวกันก็สามารถที่จะส่งออกได้ และก็ได้รับเงินไวด้วย ช่วยประหยัดต้นทุนของด้านโลจิสติกได้เป็นอย่างมากครับ คือในอดีตนะครับ ต้นทุนของการขนส่งนี้คิดเป็นสัดส่วนสูงถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าสินค้าของลาวครับ ในอนาคตต้นทุนค่าขนส่งจะลดเหลือเพียงแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าสินค้าเท่านั้นครับ ข่าวนี้ฮะได้มีการเผยแพร่ ใน Facebook ของ Lao Youth Radio เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ครับ ซึ่งก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากครับ ทีนี้ ตัวความคิดเห็นนะครับ ผมไม่ขอ เอ่ยอ้าง เพราะว่าเป็นความคิดเห็นและก็เดี๋ยวก็จะไปกระทบความรู้สึกทั้งฝั่งไทยทั้งฝั่งลาวด้วยนะครับ เอาเป็นว่าผมไม่ขอเอ่ยก็แล้วกันนะครับนะฮะไม่ขอเอ่ยในเรื่องราวของทางด้านตัว ความคิดเห็นนะครับ เพราะว่ามีความเซนซิทีฟได้ค่อนข้างจะง่ายครับผม ค่อนข้างจะง่าย ซึ่งอาจจะทำให้เกิดปัญหาตามมาได้ เอาเป็นว่าเรารายงานแค่นี้ก็แล้วกันนะครับ ว่าการขนส่งนั้น ต้นทุนของลาวต่ำลงจาก สามสิบสี่ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียงแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดเวลาด้วยจากขนส่งเดือนละครั้ง ครั้งหนึ่ง สามสิบ วัน เหลือเพียงแค่ กลายเป็นนะครับ หนึ่งเดือนนี้สามารถขนส่งได้สี่รอบ และก็รอบหนึ่งใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งวันครับ ครับ นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จากรถไฟลาว-จีนนะครับ วันนี้ก็คงจะต้องร่ำลาเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการนพพรคุยข่าวภาคเช้าและก็ภาคบ่ายนะครับ กับผมนพพร พันเพ็งครับ ช่วงบ่ายผมกลับมา สิบหกนาฬิกาสิบนาทีนะครับ เช้านี้ขอให้ทุกคนมีความสุขสดใสสุขสด สุขสันต์นะฮะ วันปีใหม่และก็สุขสดชื่นตลอดทั้งวันทั้งคืนครับ สวัสดีครับ